ผมก็ผมนาย Shorty Bluejova กับ Crossfire Legends อีกเช่นเคยนะครับ ในที่สุดก็กลับมาจนได้ครับกับเกมมือถือแนว FPS ที่เคยเปิดให้บริการมาอย่างช้านานนะครับ ส่วนโหมดการเล่นก็มีหลากหลายครับ ไม่ว่าจะเป็นค้นหาและทำลายหรือว่าวางหรือกู้ระเบิด team deathmatch ที่แบ่ง สอง ฝ่ายยิงกันแบบมันๆ Free for All ยิงมั่วยิงหมดไม่สนใคร และยังมีโหมดพิเศษอื่นๆที่เอาไว้เล่นสนุกๆ เช่นโหมด sniper ที่ใช้ sniper กันได้เพียงอย่างเดียว โหมดฝีมือตีประชิดอันนี้ก็ใช้อาวุธประชิดได้อย่างเดียว โหมด Terminator หรือว่าโหมดซอมบี้ ในแต่ละรอบการเล่นจะมีคนที่ถูกสุ่มให้กลายเป็นซอมบี้นะครับ ก็มีหน้าที่ไปจู่โจมใส่ผู้เล่นอื่นให้ติดเชื้อทั้งหมด ในทางกลับกันฝ่ายมนุษย์ก็จำเป็นจะต้องหลีกหนีหรือว่าทำอีท่าไหนก็ได้ครับที่ไม่ให้ตัวเองติดเชื้อจนกว่าเวลาจะหมดและโหมดสุดท้ายในตอนนี้คือโหมดฮีโร่ มันจะคล้ายๆโหมดซอมบี้นั่นแหละครับ แต่ว่ามันจะมีผู้เล่นคนหนึ่งเป็นฮีโร่ที่เอาไว้จัดการซอมบี้โดยเฉพาะ ส่วนวิธีเล่นกับเพื่อนก็ง่ายๆครับท่านผู้ชมเลือกโหมดอะไรสักโหมดหนึ่งก่อนก็ได้ครับ คือก่อนเราจะเริ่มเล่นน่ะเขาจะมีให้เราชวนเพื่อนเสมอนะครับผมก็อย่างที่เห็นครับว่าชวนได้ทั้งหมดห้าคนเนาะ ถ้าเกิดว่ามาเล่นคนเดียวก็กดเริ่มไปเลยก็ได้ครับ แล้วเดี๋ยวเขาจะหาคนให้อัตโนมัติ เดี๋ยวผมเอาบรรยากาศโหมด Free for All ให้ดูเลยกันละกันนะครับผม เป็นโหมดที่ผมชอบเล่นมากครับ เพราะว่าไม่สนฝ่ายครับผม และผมเล่นไม่ค่อยเก่งไง ก็ไม่อยากไปถ่วงทีมอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็เลยแบบเออชอบเล่นโหมดนี้มากเลยครับ ก็คือฝีมือตัวเองล้วนๆครับผม โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นก่อนเจ๊ หันไม่ได้เลยดู <laughs> แม่เลือดกระหมดครับ ดูด้านซ้ายล่างได้นะครับ เลือดเหลือสิบแปดนี้โดนใครสะกิดก็ตายแล้ว อ้าวเดี๋ยวนะ อุ้ย โอ้โห พูดไม่ทันขัดคำครับ ได้หนึ่งเสียหนึ่งก็ยังดี มา โหมดนี้เกิดไวครับ มันอาจจะมีพวกบอทอยู่บ้างก็ได้นะเนี่ย เพราะว่าผมเพิ่งมาเล่นแรงประมาณสิบเท่านั้นเองอะ่ะ ก็ถ้าเกิดคนน้อยเกินไปอะไรเกินไปก็น่าจะมีบอทแทรกมาด้วยอะไรด้วยนะครับ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห ดูจากพฤติกรรมที่มันไม่ค่อยยิงผมแบบนี้ผมว่าน่าจะมีบอทบ้างแหละ อุ้ยอันนี้ดวงอย่างดีครับ เข้าหัวแบบเน้นๆครับ อันนี้อย่างชอบ วิ่งวนดูตามจุดเกิดดีกว่า มันจะมีจุดเกิดอยู่ด้วยใช่ไหมอุ้ย อันแน่ อันแน่ อย่างนี้บอทแน่นอน โอ้ สบายเลยครับ อันแน่ เรียบร้อย ส่องจากระยะไกล ปืนแดงสวยจังเลย ขอได้ไหม เฮ้ย เขายิงคนอื่นอยู่ โอ้โห หัวแตกเลยผม ไม่เป็นไรเกิดใหม่ครับ ถ้าอยากเปลี่ยนปืนก็ด้านซ้ายล่างนะ ที่เป็นรูปสกอร์อันนี้คือจะเป็น preset ที่เราติดตั้งไว้ก่อนหน้านี้ครับ ต้องไปติดตั้งด้านนอกนะ ซื้อปืนหรือว่าแก้ไขในด่านไม่ได้นะครับ โอ้ เจอคนยืนนิ่งๆ โอเค ปืนแดง ขอปืนแดงหน่อย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้ปืนแดงเลยเนี่ยโยกนั่นคนแน่ๆ เอาละได้ปืนแดงแล้ว ไปไหนแล้วเมื่อกี้ เรียบร้อย เก็บเสียงด้วยนะกระบอกนี้ อ่ะอ่ะเจอปืนแดงอีก ชนะหรือแพ้ อุ้ย เดี๋ยว โอ้ เจ๊คนนี้คนแน่นอน โยกอย่างนี้คนแน่ๆ อ้าว เกิดมาส้มหล่นเจอคนครับ คือเวลาเราเกิดมาจะเป็นอมตะแป๊บหนึ่งไงเนาะ ก็จะได้เปรียบในจุดๆนี้ไป อะ ทำอะไรจ๊ะ เฮ้ยผมยิงไม่ค่อยโดนเวรกรรม ขอปืนแดงนะชอบอะ skin อย่างสวยครับเดี๋ยวต้องไปเปิดกาชาหาเอา เป็นลายดอกซากุระเนาะน่าจะใช่นะถ้าดูไม่ผิด โอเคได้อีกหนึ่งอ๋อข้างหลังก็มา เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง หันหลังไปก่อน ถ้าเป็นคนมันต้องตามมาอย่างรวดเร็วโอ้โห หลังหักโอ้เดี๋ยวเดี๋ยว โอเคขอปืนแดงนะจ๊ะ ไป อุ้ย โอเคเจอบอทเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ก็ฝึกฝีมือไปก่อนครับเจอบอทเยอะๆ ก็ดีต่อผู้เล่นใหม่เนาะ อยู่ไหนอีกจ้าเจอปืนแดงแถวนี้อีกแล้วอ้าวเจออีกหนึ่งเรียบร้อยแก้แค้นได้ครับเมื่อกี้เขายิงผม โอ้โอ้โดนข้างหลังเดี๋ยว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  โอ้ย คนที่ตามผมมาอันนี้น่าจะคนของจริงครับเพราะว่าเขาโยกแบบสเต็ปไฟลุกเลยทีเดียวเชียว ขอปืนก่อนขอปืนก่อนเออ อืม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  โอเคแก้แค้นได้ครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะใครที่หนึ่งไม่รู้ครับก็คือมันจะชนะแล้วนะดูด้านบนได้นะครับสิบห้านี่คือเลขที่ผมจัดการได้นะแล้วก็เลขสิบเจ็ดนี่คือคนที่ได้คะแนนสูงที่สุดถ้าได้ยี่สิบคิวก็จะชนะแมตช์นี้เลยทันทีครับ อ๋ออ๋อ โอเคเลือดผมเหลือหนึ่งผมยังรอดมาได้อาศัยเก็บบอทไปเรื่อยโอ้ยยา โอเค อาศัยเก็บบอทไปเรื่อยๆครับโอ้ย นี่น่าจะเป็นที่หนึ่งครับเพราะว่าเขาฆ่าผมปุ๊บขึ้นสิบเก้าเลยครับคะแนนด้านบน อีกสามแต้มอ้อไม่ทันครับแต่ก็ถือว่าเพลินๆดีนะสนุกดี ส่วนการจัดปืนที่ผมพูดถึงมันจะอยู่ในคลังที่อยู่ด้านซ้ายล่างของหน้าจอหลักนะครับผมนี่ไงก็จะมีการจัด sniper มาให้นะครับแล้วก็จะมีเอ่อเป็นปืน เอ็ม สิบหก ใช่ป่ะเออสักอย่างหนึ่งนั่นแหละเขาจัดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับเลยเราจะกดติดตั้งด่วนก็ได้นะก็เป็นว่าใครที่อยากจะติดตั้งปืนอะไรระเบิดอะไรก็มาใส่ได้เลยที่นี่นะครับส่วนปืนเนี่ยเราไปดูที่ร้านค้าได้นะครับแล้วก็ให้ดูด้านซ้ายอ่ะมันจะมีแท็บอาวุธอยู่เห็นไหมอ่าถ้าเกิดใครอยากจะได้เพิ่มก็สามารถที่จะซื้อได้และส่วนใหญ่จะใช้เพชรในการซื้อนะครับซึ่งไม่เป็นไรเพชรเนี่ยเราสามารถได้ฟรีจากการทำกิจกรรมในเกมต่างๆอยู่แล้ว ส่วนใครมี costume ก็เปลี่ยนได้ที่ด้านซ้ายเลยครับทั้งตัวละครและซอมบี้เนาะแล้วก็จะมีพวก item ต่างๆด้วยใช่ไหมบางทีไปเข้าร่วมกิจกรรมมาอะไรเงี้ยก็มากดใช้ได้เลยที่นี่นะครับส่วนพวก skin ต่างๆก็ดูบริเวณด้านซ้ายบนได้เลยนะครับผมที่มันมี banner อยู่ไอ้พวกนี้แหละก็คือจะมีตู้นู่นนั่นนี่ขึ้นมาเต็มไปหมดเลยครับใครอยากเปิดกาชาก็มาที่ด้านซ้ายบนได้เลยนะครับมันมีเยอะมากจริงส่วนที่ขายก็มีนะครับอยู่ในร้านค้านะครับผมแล้วก็เข้ามาจะเจอเลยไอ้พวกเนี้ยพวกเนี้ยลองแตะดูก็ได้ครับซึ่งเขาบอกว่าเราซื้อสิบบาทเนี่ยเราจะได้หมดเลยนะเขาไม่ได้บอกว่าสุ่มนะถ้าเกิดผมเข้าใจผิดอันนี้ก็ขอโทษด้วยเขาอาจจะเขียนไม่เคลียร์เองก็ได้แต่ว่า skin พวกเนี้ยมันจะอยู่ได้แค่ห้าวันนะครับแต่ว่าสิบบาทมันก็โอเคนะถูกดี ส่วนพวก skin ฟรีก็มีนะครับที่ Battle Pass ข้างๆกับร้านค้านั่นแหละ อันนี้ก็จะเหมือนเกมอื่นนะครับเขาจะมีภารกิจให้เราทำใช่ไหมเราก็ไปทำภารกิจให้เรียบร้อยนะครับจนเลเวลของ Pass มันขึ้นใช่ไหมแล้วเราก็มารับของรางวัลได้ ก็จะมีทั้งฟรีกับที่ต้องเติมเงินนะครับเนี่ยเห็นไหม skin ฟรีก็มีแจกนะครับไม่ได้เติมเงินอย่างเดียว แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าคนที่เติมเงินก็จะได้ skin ที่มันสวยกว่า ส่วนกาชาปองฟรีมีด้วยนะครับอยู่ที่เมนู supply นะครับเขาบอกว่าเนี่ยสุ่ม สิบ ครั้งแรกฟรีนะครับเดี๋ยวลองมาสุ่มเลยกันละกันครับว่าได้อะไรกับเขาบ้างครับ โอ้โห เดี๋ยวนะ มันจะต้องมาสุ่มกันอีกทีนึงนะครับ ว่าข้างในกล่องเนี่ยมันเป็นอะไรก็อย่างที่เห็นนะครับ ว่ามันมี skin มีนู่นมีนั่นมีนี่เต็มไปหมดเลยนะครับ ให้เรากลับมาที่คลังนะครับ แล้วก็ไปที่เมนู item ครับ ของที่เราเปิดกาชามาก็คือเป็นกล่องม่วงๆแบบนี้ใช่ไหมเดี๋ยวลองเปิดดูดีกว่านะครับ ว่าจะได้อะไรกับเขาบ้าง อืม ได้ตุ๊กตามาครับ แต่ว่าน่าเสียดายอยู่แค่ สาม วันเท่านั้นครับ มันมีโอกาสที่จะได้แบบถาวรด้วยนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ดวงเนาะ ส่วนการตั้งค่าต่างๆ ก็ด้านขวาบนเลยครับที่เป็นรูปฟันเฟืองนะครับปุ่มอาจจะเล็กไปนิดนึงหาดีๆกันแล้วกันนะครับคือแนะนำมาถึงนะให้ไปเปลี่ยนภาษาไทยก่อนเลยสำหรับคนที่อ่านไม่ออกนะครับมาอยู่เมนูสุดท้ายตรงนี้เนี่ยแหละครับแล้วก็ตรงนี้นะปุ่มที่ สาม ตรงนี้แหละมันคือการเปลี่ยนภาษาครับก็มันจะมีภาษาไทยอยู่ด้วยตรงนี้ ส่วนใครอยากปรับปุ่มเนี่ยก็มาที่พื้นฐานได้เลยนะครับมันจะมีคำสั่งปรับหน้าจออยู่ตรงนี้เห็นป่ะท่านผู้ชมอยากจะปรับอะไรไว้ตรงไหนก็จัดไปได้เลยเต็มที่ครับหรือใครอยากจะเลือก layout ของเกมที่เขามีให้เขาจะมีให้ สาม แบบนะครับซึ่งตอนท่านผู้ชมเข้ามาเล่นอ่ะเขาจะให้เราเลือกอยู่แล้วครับอันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยครับมันสามารถกดแก้ไขได้ด้วยเช่นเดียวกัน ส่วนต่อมาจะเป็นการตั้งค่า เอฟ พี เอส แล้วก็คุณภาพกราฟิกนะครับอันนี้ก็แล้วแต่เครื่องใครไหวแค่ไหนก็จัดไปได้เลยครับแล้วก็อันถัดมาเนี่ยจะเป็นความไวในการหันหน้าจอต่างๆนู่นนั่นนี่นะครับแล้วก็ด้านบนเนี่ยมันจะมีการปรับ gyro ด้วย อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบเนาะสามารถมาตั้งค่ากันได้เลยที่นี่ ส่วนศูนย์เล็งก็มีให้เราแก้ไขได้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่พอใจก็เลือกได้เลยครับ มีเป็นวงล้อสีแบบนี้เลยครับ เป้าเล็งจะเป็นยังไงอะไรก็ปรับได้เลยในระดับหนึ่งครับ งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก็แล้วกันเนาะ ใครที่สนใจแล้วก็จัดไปได้เลยจ้า